กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดทางผู้จัดการยุ้ยเนาะ ผู้จัดการของทางคุณแพรวพราว ได้ออกมาฟาดกลับกับคนที่ว่าให้กับทางคุณแพรวพราวไว้แบบนี้พี่น้อง ว่าหยังว่าติพี่น้อง ทางคุณนิลุยเพิ่นกะบอกว่า อยากหัวผู้ว่าแพรวพราวถืกด่าหลายเป็นบ้า ว่าซั่นว่า แต่งโตไปทั่วทีป ว่าซั่นว่า อันนี้คือชุดที่ผู้จัดอยากให้ใส่ เอาฮอดชุดมาให้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นที่ทางผู้จัดการเพิ่นได้ไว้ลงไว้ต่อกับคนที่พูดให้แพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางคุณแพรวพราวนี่ถืกด่าหลายเลยเป็นบ้า ว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยว่าชุดนี้ก็คือว่าทางผู้จัดเขาหามาให้ อยากให้ใส่เอาฮอดชุดมาให้ประมาณนี้ หมู่ข่อยมีหน้าที่ทำการแสดง ผู้จ้างเพิ่นให้เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดละ ว่าซั่นว่า เพราะว่าขึ้นคู่กับอ้ายไหมไทย เพิ่นเลยให้แต่งแม่เอ้ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโพสต์จากทางผู้จัดการแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ฟาดกลับถึงคนแซะว่าทางคุณแพรวพราวเนี่ยถืกด่าหลายเลยเป็นบ้า ได้แต่งตัวไปทั่วทีป ว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้ออกมาเว้าว่าชี้แจงให้ฟังว่าชุดที่ใส่นั่นก็คือผู้จัดเพิ่นจัดให้ ก็เลยต้องเฮ็ดตามเพิ่น ว่าซั่นว่าพี่น้อง FC ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะพี่น้อง กะเดือดถึงเรื่องนี้ทันทีเนาะ บอกว่าตางึดเนาะ จั่งซี้ก็มาดราม่า ว่าซั่นว่า ตามดราม่าแม้กระทั่งเรื่องชุดเพิ่น ว่าซั่นว่า เพิ่นสิแต่งจั่งใดก็ได้ตั๋ว เพิ่นเป็นนักแสดง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เดือนที่แล้วทางพุ้นก็แต่งสไตล์นี้ล่ะค่ะ ว่าซั่นว่า สิบ่มาม่าละติ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์พี่น้องก็บอกว่า สงสัยคนที่เขามาแซะมาว่านี่อิจฉาเขาหลาย ว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกว่าอันพวกอิจฉานี่ก็หาแต่แนวมาเว้ามาว่าเนาะ อย่าไปสนใจพระเอกนางเอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทาง FC ทางคุณแพรวพราวเดือดไปตามๆกันพี่น้อง ถึงขนาดบอกให้ทางคุณแพรวพราวฟ้องด่วนพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางผู้จัดการเนาะพี่น้องเนาะ ได้ออกมาโพสต์ฟาดกลับกับทางคนที่แซะถึงเรื่องการแต่งตัวของทางคุณแพรวพราวเนาะ นั่นล่ะ บอกว่าทางแพรวพราวนี่คือถืกด่าจนเป็นบ้า ว่าซั่นว่า ทาง FC ก็เลยเดือดไปตามๆกันพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า